ผมไปเก็บสตรอเบอรี่กิโลละพันสามร้อยบาทมาครับทุกคน ฟาร์มนี้อยู่ที่แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ชื่อว่า RimFarm ก่อนเข้าไปต้องเปลี่ยนรองเท้านะครับ เพราะฟาร์มเขาเป็นฟาร์มยกระดับไม่ได้ติดพื้นดินนะ ส่วนสตรอเบอรี่ให้เก็บเป็นพันธุ์ญี่ปุ่นครับ ก่อนเริ่มเก็บก็จะมีน้องเข้ามาสอนว่าการเก็บสตรอเบอรี่ต้องเก็บยังไงนะครับ ใช้ สอง นิ้วแล้วก็ดึงออกแบบนี้นะ ที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่ามันจะได้ไม่ทำให้สตรอเบอรี่ช้ำครับ พวกเราก็เลือกตั้งแต่ลูกใหญ่ๆ ลูกแดงๆนะครับ แต่เอ้ยไม่ใช่ลูกนั้นอีกลูกนึง เอาลูกแดงๆนะลูก เออถูกต้อง โอ้โหช้ำคือเรา ไหนๆมันก็ช้ำแล้วก็เดินกินไปซะเลยฮ่าอร่อย
ต้องกินอะไรอ่ะ
น่าจะบริอยู่
จริงๆแล้วทางฟาร์มไม่อนุญาตให้กินภายในฟาร์มนะครับ เราต้องไปชั่งแล้วก็จ่ายเงินก่อนนะถึงจะทานได้ เดินเก็บกันจนเพลินเลย จากนั้นก็ไปจ่ายเงินนะครับ โอ้โหปาดเหงื่อไปเลย เก็บไปเกือบกิโล มีไดฟูกุสตรอเบอรี่ขายด้วยนะครับ มีทั้งถั่วแดงแล้วก็มัทฉะชาเขียว ที่ฟาร์มบรรยากาศดีมากๆครับ มีลำธารเล็กๆแบบนี้ มีหรือลูกชายผมจะไม่ขอสัมผัสซะหน่อย สตรอเบอรี่ที่เราเก็บมาเมื่อสักครู่ก็สามารถทานได้เลยนะครับ เพราะทางฟาร์มเขารับประกันว่าสะอาดแน่นอน มีศาลาให้นั่งชิวๆกินสตรอเบอรี่อีกสองสามที่นะ ตามผมกินมาแล้วครับ ถ่ายรูปมานาน เอ้ย ขอได้ไง เอาลูกเล็กไปแล้วกัน นี่เนี่ยยังไงลองมาเที่ยวกันได้นะฮะ RimFarm